สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่คือพี่ปุ้ยเจ้าของร้านนะคะ สวัสดีค่ะพี่ปุ้ย
สวัสดีค่ะ
อ่า พี่ปุ้ยชื่อร้านพี่ปุ้ยชื่อร้านอะไรคะ
ร้านศักดิ์แอนปุ้ยค่ะ อยู่สายโทรหนึ่งจ้ะ
อ๋อ ค่ะ สายโทรหนึ่งนะคะ
ค่ะ
มาเส้นสายสองเลยใช่ไหมคะ
จ้าสายโทรหนึ่งก่อนขึ้นเนินลงเนินไปก็จะเป็นสายสอง
ค่ะเอาวันนี้เรามาเยี่ยมเยียนร้านพี่ปุ้ยแล้วก็พี่ศักดิ์นะคะ ได้ข่าวว่าร้านพี่ปุ้ยกับพี่ศักดิ์เนี่ยมี มีอะไรนะคะ
อ่ามีมีมีอินทผลัมจ้ะ
<laughs> ที่มาเพราะว่าเห็นอินทผลัมนะคะ
<laughs>
ในบ้านกรวดไม่ค่อยเห็นหนูก็เลยมาเยี่ยมเยียนต้นอินทผลัมที่สวนพี่ปุ้ยนะคะ ไปดูกันเลย
จ้ะ โอเคค่ะ ก็ บริเวณสวนเนาะก็จะมีต้นไม้หลากหลายอย่างจ้ะ มีเป็นพื้นที่เล็กๆ แต่ก็สามารถปลูกได้ได้หลายอย่าง
มีกี่งานกี่ไร่คะ
อ่ะ พื้นที่ทั้งหมดประมาณสามไร่จ้ะแต่ว่าอ่าส่วนหนึ่งก็เป็นร้าน ด้านข้างก็จะเป็นสวนเล็กๆจ้ะไปเราไปดูกัน
ไปเลยค่ะ
จ้า โอเคค่ะ มุมนี้ก็จะเป็นอ่าดอกไม้เนาะดอกดอกไม้ ดอกไม้ป่าไม้โบราณจ้ะแต่แต่จำชื่อไม่ได้ว่าเรียกว่าอะไรเนาะ
อืม แต่เราเคยเห็นในทุ่งนา
ใช่ค่ะจ้ะแล้วก็ต่อจากนี้ก็จะเป็นต้นอ่าตะขบตะขบยักษ์ตะขบป่าจ้ะ
นี่
จ้ะเวลาออกลูกมาจะเป็นสีประมาณนี้ แก่ไปก็จะเป็นประมาณสีม่วงจ้ะ
นี่เคยเห็นไหมคะตะขบป่านะคะ
จ้ะ ใช่ค่ะ เป็นผลไม้อ่าเขาเรียกว่า ผลไม้สีม่วงเนาะ
โบ โบราณไหมคะ
ใช่ใช่แล้วก็จะมีประโยชน์เยอะมากตัวนี้จ้ะ
อืม ผลไม้สีม่วงนะคะ
ใช่ค่ะ ถ้าถ้าถ้าแก่ไปมันก็จะเป็นสีม่วงเข้มประมาณนั้นนั่นน่ะ
นี่นี่นี่
จ้ะ
ถ้าเปรียบเทียบได้ก็เหมือนพวกเบอร์รี่อะสีม่วงอ่ะ
จ้าจ้าเขาเขาจะตระกูลเบอร์รี่ค่ะ ดูปีนี้ลูกดกมาก
อืม เห็นพี่บอกว่าที่นี่ เออ ต้นนี้เป็นอะไรนะคะ
นี่ค่ะ
เป็นไฮไลท์
เป็นไฮไลท์ของที่ร้านเลยจ้ะเพราะว่าลูกค้าส่วนมากมาก็จะมาชิมต้นนี้เป็นหลักจ้ะ
อือหือ ค่ะ มากินจนอิ่มได้เลย <laughs>
ใช่ค่ะ เก็บเก็บกินฟรีค่ะ เก็บกินฟรีค่ะ
แล้วถ้าลูกค้าบอกว่าขอซื้อกลับบ้านล่ะคะ
อ๋อไม่ขายค่ะ ให้เก็บไปกินฟรีค่ะ
โอ้ไม่ขายนะคะแม่ค้าจิตใจดีมาก
จ้ะ
ทั้งสวยและใจดีนะคะ
<laughs> จ้าแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นต้นอ่าต้นมะขามจ้ะมะขามยักษ์ต้นนี้ลูกดกมากเลย
มะขามยักษ์
ใช่ค่ะมะขามยักษ์
แล้วมันเปรี้ยวหรือหวาน
เปรี้ยวมากมะขามไอ้ที่เขาทำดองขายอ่ะ
อืม
นี่เลยจ้ะนี่
ปลูกมากี่ปีคะถึงใหญ่และก็ดกขนาดนี้
อ่าปีนี้ปีที่สามดูอ่ะลูกข้างบนดกกิ่งเกือบหักเลย
ซื้อมาจากไหนคะเนี่ย
สุดยอดเลย ซื้อตามตลาดนี่แหละต้นละร้อยกว่าบาท
โอ้ย
ต้นต้นกิ่งกิ่งตอนอ่ะ
สุดยอด
ใช่จ้ะ
มีของกินทุกอย่างเลยค่ะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ พื้นที่เล็กๆค่ะ บริเวณนี้ก็จะเป็นอ่าดอกไม้แล้วก็จะเป็นพื้นที่เอาไว้ปลูกบ้านจ้ะส่วนหนึ่งก็ไว้แบ่งแบ่ง แบ่งเอาไว้เนาะแบ่งไว้อ่าปลูกอ่าเขาเรียกว่าอะไรปลูกต้นไม้ธรรมชาติร่มรื่นนะ
อืม
ก็จะมีของกินหลายอย่างอยู่ มีมะนาว
อืม
อันนี้ต้นเงาะค่ะ แต่ยังแต่ยังไม่มีลูก <laughs> กำลังดำเนินการ <laughs> แล้วก็อันนี้เขาเขาเรียกว่าอะไรนั่นเนี่ย
อื ม อันไหนจ๊ะ
เนี่ย อ่า เอาไว้ต้มอ่ะ เปรี้ยวๆอ่ะ
เออ เลยวัติ ขอโทษนะคะ เริ่มแบบภาษาท้องถิ่นเลยคะ
<laughs>
ผักเหรอคะ
จ้าจ้าเอาไว้เอาไว้ต้มพวกกระดูกหมูพวกอะไรอ่ะ จะเป็นแบบเปรี้ยวๆรสชาติจะเปรี้ยวๆอร่อยมากเลยตัวนี้
เออ นึกออกอยู่ค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าจำชื่อไม่ได้
แต่ว่านึกชื่อไม่ได้ค่ะจ้ะต่อไปก็จะมามาดูอินทผลัมจ้ะ
นี่ไงคะ อินทผลัมนะคะ
ใช
ในบ้านก่ วดเรานี่มีไหมที่อื่นอะ
มีจ้ะทุกวันนี้คนเริ่มปลูกเยอะแล้ว แต่ว่าอันนี้มันมันเป็นการเพิ่งเริ่มทดลองปลูกเนาะ
ใช้เวลากี่ปีมันถึงจะออกลูกอะใน
ประมาณสองปีจ้ะต้นนี้
โดย อ๋อ
ต้นนี้จะเป็นต้นต้นต้นเนื้อเยื่อจะพันเนื้อเยื่อราคาจะสูง แต่ว่าเพิ่งใช่ค่ะ
พันเนื้อ
ต้นซื้อมาใบเดียวแค่เนี้ย ต้นละสองพันอันนี้ปีกว่าแล้วจ้ะใช่ค่ะ
อืมใบเดียว
ตัวนี้เป็นตัวเมีย คือถ้าเราซื้อต้นเนื้อเยื่อนี่เราสามารถอ่าเจาะจงเพศได้
อืม
ใช่จ้ะส่วนสองต้นนั้นจะเป็นตัวผู้ปลูกมาประมาณ
อ๋อนั่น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 
สี่ปีแล้วจ้ะ
ต้นใหญ่ๆคือตัวผู้นะคะ
ใช่ค่ะ ตัวผู้เอาไว้ผสมเกสรใส่ตัวเมียเพื่อให้ออกลูกจ้ะ
แล้วเวลาผสมเกสรน่ะ เราต้องเคาะใส่ไหม
เคาะจ้ะเคาะเอาเกสรตัวผู้มาเคาะใส่ตัวเมียจ้ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะต้นนี้ที่ร้านกำลังมีต้นเดียวที่กินได้ แต่ว่าตอนนี้ตัดตัดกินเกือบหมดแล้วจ้ะเหลือแค่นี้แหละ
อื้อหือ
จ้ะนี่ชิมได้ค่ะ
อ้าย คุณผู้ชมค่ะ
<laughs> โดนโดนโดนตัดเกือบหมดแล้วจ้ะ
เราจะมาชิมอินทผลัมนะคะ ชิม อุ้ย
ค่ะเพราะว่าแกะได้เพราะว่าพี่ไม่ได้เอามีดมาตัดอ่ะกินได้ปกตินั่นแหละ
อันนี้คือแบบไม่มีสารเคมีใดๆ
ที่นี่เป็นร้านขายยาขายปุ๋ยก็จริงนะคะ แต่ที่นี่จะไม่เล่นยาสักอย่างเลยจ้ะ
เหรอคะ
ใช่ค่ะ ทุกอย่างจะปลอดสารเก็บกินได้ทันทีจ้ะ
พี่เขาบอกว่าที่นี่ไม่เล่นยานะคะ ไม่เล่นยา
<laughs> ไม่เล่นยา
ให้ลูกค้าเอาไปเล่นอย่างเดียว
<laughs> ใช่ค่ะ ก็ลูกค้าเราเราเราควบคุมเขาไม่ได้เนาะจ้ะแต่ตัวเราเองเราควบคุมได้
ค่ะ สุดยอดค่ะหวาน
ใช่ค่ะ
อืม อืม
จ้ะ
ไม่เคยกินอินทผลัมที่ไหนแล้วมันกรอบขนาดนี้เลยค่ะท่านผู้ชม
จ้ะ อืม <laughs> ชิมดูก่อนติ
<laughs>
เก็บก่อนแล้ว อันนี้
อืมกรอบมาก
ต้นเนี้ยมันมันมีทั้งหมดเจ็ดทลาย แต่ว่าเก็บกินจนหมดเหลือแค่นี้แหละจ้ะ
อืม
ใช่จ้ะแบ่งแบ่งกันกินบ้างเอาไปทำบุญบ้าง
รสชาติเหมือนน้ำผึ้ง
อืมหวานจ้ะไม่ค่อยฝาดเท่าไหร่เพราะว่าไอ้ต้นเนี้ยเขาเรียกว่าต้นเทียมเนาะมันเป็นต้นอ่า อ่าอะไรนะที่อ่าเพาะเมล็ดจ้ะความอร่อยมันจะไม่เท่าเนื้อเยื่อ
อือฮึ อืม
ใช่ค่ะ แต่รสชาติขนาดนี้ถือว่าโอ้แล้วตามหลักมันต้องฝาดกว่านี้อยู่นะจ้ะอันนี้เป็นต้นทดลองต้นแรกจ้ะแต่ว่าต้นพันธุ์เนื้อเยื่อมีอยู่ทั้งหมดสองต้น
พันธุ์เนื้อเยื่อเราซื้อมาเท่าไหร่นะคะ ที่ว่าเรา
ต้นละสองพันจ้ะ
โหต้นละสองพัน
ใช่ถ้าเกิดว่าต้นสูงก็แพงนะสี่ห้าพันหกเจ็ดพันก็มี
แต่ถ้าต้นปลูกเมล็ดอะค่ะ
ปลูกเมล็ดถูกจ้ะต้นละร้อยกว่าบาทก็มี
อืม
ใช่จ้ะแต่ว่าเรา
แต่ว่า เรา
รสชาติมันจะไม่ค่อยอร่อย แล้วก็บางทีเราเจาะจงเพศไม่ค่อยได้
เอาแล้วนี่พี่ปุ้ยรู้ได้ไงว่ามันเป็นเพศเมียไอ้ที่เพาะเมล็ดเนี่ย
อันนี้ไปซื้อต้นใหญ่มาแล้วจ้ะ แล้วคนขายเขาบอกว่าน่าจะเป็นตัวเมียก็เลยเอามาทดลองดู
เขารู้ อืม
พอแต่ว่าทดลองพอแต่มันเป็นตัวเมียแล้วทีนี้สามีเนาะเขาดีใจมากจ้ะสามีดีใจมากที่แม่ที่ได้ต้นตัวเมีย <laughs>
เราจะรู้ได้อย่างไรมันแตกต่างยังไงกับต้นตัวผู้ตัวเมีย
อ๋อเขาบอกให้ดูใบจ้ะใบมันจะชี้อย่างเงี้ย ชี้ตรงขึ้น
อืม
จ้ะตัวเมีย แต่ว่าพี่ไม่ค่อยรู้หรอก อันนี้อันนี้หลักตามที่คนเขาพูดมานะ
ค่ะ
จ้ะแต่แต่ถ้าให้เลือกเองก็เลือกไม่เป็นหรอก
แล้วทำไมต้นตัวผู้มันต้องตัวต้นใหญ่กว่าต้นตัวเมียคะ
เพราะตัวนี้มันหลายปีแล้ว ใช่มันหลายปีแล้วจ้ะ
อ๋อ ปลูกมาก่อนที่จะปลูกตัวเมียอีก
ใช่คือด้วยความว่าเราไม่รู้เนาะลองผิดลองถูกก็เลยลองซื้ออ่าต้นที่ขายตามตลาดน่ะ
อือฮึ
ต้นละร้อยกว่าบาทเนาะเอามาทดสอบดูก็สุดท้ายก็คือได้ตัวผู้หมด
ค่ะ อืม
ใช่ค่ะแล้วทีนี้ก็เลยคุยกับแฟนว่าจะทำยังไงให้ได้ต้นตัวเมียก็เลยเข้าไปศึกษาเมื่อสองปีที่แล้วเนาะ
สองปีที่แล้วเลยศึกษาโดย
ใช่ <laughs> ศึกษาโดยต้องต้องลงทุนซื้อของแพง <laughs> อ่ะ
ซื้อจากคนรู้จักหรือว่า search หาข้อมูล
search search หาข้อมูลจากก็เลยฝากคนรู้จักอ่าซื้อ
โอ้
ใช่จ้ะใช่ แต่ว่ามันเป็นพันธุ์เนื้อเยื่อเราสามารถอ่าเลือกพันธุ์ได้ว่าเราจะเอาตัวผู้หรือตัวเมีย
ดีอะ ค่ะ
จ้ะแต่ว่ามันก็จะราคาแพงหน่อยจ้ะ
ทุกอย่างก็ต้องเป็นการลงทุน
ใช่ค่ะไปะเสร็จแล้วจะพาไปดูข้างหลังข้างหลังร้านนะคะ
สีม่วง ปรางก็ได้ระบูด
<laughs> ปรัง
คุณพระ
เขามีนี่นี่บริเวณรอบบ้านก็คือแฟนชอบปลูกชอบทำเกษตรจ้ะ
สุดยอดมากค่ะ
จ้ะก็จะพามาดูนี่จะมีดีผลไม้หลากหลายอย่างบริเวณบ้านมีฝรั่งมีมะม่วง มีอันนี้อะไรมะพร้าว
อืม
นี่ฝรั่งสีม่วง
มะพร้าวน้ำหอมไหมคะ
ใช่ค่ะมะพร้าวน้ำหอมก็จะเป็นฝรั่งสีม่วง
สุดยอดฝรั่งสีม่วง
ใช่ค่ะ พื้นที่เล็กๆหลังร้านก็จะทำเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรคลองไส้ไก่เนาะ
ค่ะ
เอาไว้เลี้ยงปลา นี่ปลาปล่อยหลายอย่างมาก ก็จะมีต้นมะพร้าวมะพร้าวสีทองค่ะ
อือหือ
จะร่ำรวยจะมีเงินทองมากมาย
เราเอามะพร้าวไปทำอะไรคะมะพร้าวสีทองเนี่ย
<laughs> เอาไว้บริโภคนี่แหละค่ะ
เอาไว้ไว้เจ้าที่
<laughs> ไม่ได้เอาไว้ทำอะไรหรอกจ้ะแต่ว่าเป็นความชอบส่วนตัวเขาชอบสีทองเขาก็เลยปลูกแต่สีทองเป็นหลัก
อื ม อ๋อ
ใช่ค่ะ นี่คือบริเวณรอบๆ ก็จะมี
เอ๊ะก่อนหน้านี้เคยเห็นมีสวนหม่อน
หม่อนตอนนี้หมดแล้วจ้ะจ้ะเหลือมันมันมีต้นแต่ว่ามันไม่ออกลูก เพราะว่ามันมันเพิ่งเพิ่งหมดกี่หาไว้นะหมดฤดูของเขาอ่ะ
อืม
จ้ะพวกนี้ก็จะเป็นอ่าต้นเขาเรียกว่าต้นอะไรนะติอะไรไหหลำไหหลำนะ
หำไหล
<laughs> ไม่ใช่ <laughs> ต้นโอ้ยลืมชื่อได้ไงเนี่ย ลืมชื่อเลย
ไหน
ลืมชื่อ
ขออภัยนะคะเอ่อคุณผู้ชมคือพิธีกรก็ค่อนข้างที่จะเอ่อ
<laughs>
มาไม่เก็บเกรด
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นข้างหลังก็จะมีต้นมะพร้าวที่เลี้ยงบ่อเลี้ยงกบจ้ะก็จะมีต้นหม่อนแต่ว่ามันออกลูกหมดแล้ว
อืมมีเลี้ยงกบด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่มาเลย
เลี้ยงกินเองหรือเลี้ยงขายคะ
อ่าเลี้ยงเลี้ยงดูจ้ะ <laughs> ดูเล่นจ้ะ
โอ้โฮ มีเลี้ยงดูเล่นด้วยนะคะ
คือ ใช่ใช่คือทุก จ้ะคือทุกอย่างเลี้ยงแล้วไม่กล้ากินจ้ะเก็บไว้ดูความสบายใจเฉยๆนี่แหละ
อ๋อ อืม สุดยอด
จ้ะข้างๆนี่ก็จะเป็นจะเป็นเป็นบ่อเลี้ยงปลาจ้ะ เลี้ยงแบบธรรมชาติมีแต่ปลาธรรมชาติจ้ะ
อืม
ก็ใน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 ทุ่งนาก็ในในสระนี่ก็จะมีข้าวไว้ให้ปลาพวกปลากินพืชอ่ะปลาตะเพียนอ่ะ
อ๋อ อันนี้ปลูก หว่านข้าวไว้ให้ปลาเลย
อ่ามันมันเรียกว่าขึ้นเองตามเขาเรียกว่าขึ้นเองน่ะ
ตามทำ เหรอคะ
จ้าจ้านั่นแหละ
อืม
ไม่ได้ไม่ได้หว่านจ้ะปีนี้แล้วก็ข้างๆก็จะเป็นต้นต้นอ่า ต้นไม้กับต้นกล้วยก็คือเน้นเน้นต้นไม้ซะส่วนเยอะนะแล้วก็ต้นนี้ก็จะเป็นต้นมะขามยักษ์
อืม อื้อฮือ
ใช่จ้ะมะขามยักษ์อันอันนี้สามปีแล้วเหมือนกันสามปีสี่ปีแล้วแหละ ต้นนี้เคยขู่เอาไว้ว่าถ้าไม่ออกลูกจะตัดทิ้ง
อื้อฮือ
แล้วนางก็เลยออกลูกเลยค่ะ
โอ้โฮ นี่คือความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
<laughs> จ้าต้นนี้ต้นแรกที่ปลูกของที่นี่แหละ ขู่เอาไว้เลยถ้าไม่ออกลูกจะตัดทิ้ง และแล้วเขาก็ออกลูกให้เราเป็นปีที่สอง
อื้อฮือ
จ้ะนี่ด้านข้างบริเวณนี้ก็จะมีแต่ต้นไม้จ้ะ
อันนี้คือปลูกเพราะความชอบส่วนตัว
ใช่ค่ะปลูกเพราะความชอบ
ใช่ไหมคะ
มีทุกอย่างมีแต่ไม้ไม้ทั้งไม้มีประโยชน์แล้วก็ไม้กินได้
อันนี้ต้นมะนาว
ต้นมะนาว อ๋อนึกชื่อออกแล้วเขาชื่อต้นพยุงไหหลำ
อ๋อ ต้นพะยูงไหหลำนะคะ
ใช่ค่ะพยุงไหหลำ
อา พะยูงก็มีชื่อมีความหมายนะคะ
ใช่จ้ะอันนี้ต้นสะเดา
ต้นพะยูง
สะเดาถวายแล้วก็สะเดาดำ
ต่างกันยังไงคะ
อ่าตัวนี้จะออกจะออกดอกได้กินก่อนก่อนสะเดาทั่วไปประมาณเดือนหนึ่ง
สะเดาถวาย
ใช่ค่ะจะออกดอกออกได้กินก่อนเขาแล้วก็ตัวนั้นก็อันนั้นก็คืออาจจะประโยชน์เยอะแฟนก็เลยปลูกจ้ะ
ค่ะ
สะเดาดำ
สะเดาดำ
ใช่ค่ะแล้วก็ตรงนี้ก็แกกำลังหว่านข้าว
อื้อฮือ
เอาหว่านต้นกล้าเพราะว่าไอ้หว่านข้าวแล้วข้าวมันน้ำท่วมก็เลยหว่านกล้าไปไปแซมเอา
อืม
ใช่แล้วก็อันนี้ก็กระจิกกระจอกรอบๆก็คือพยายามไม่ให้มีพื้นที่ว่างเปล่านะพยายามปลูกนู่นปลูกนี่
อ๋อค่ะ ค่ะ
สารพัดปลูก <laughs>
ไม่มีพื้นที่ว่างนะคะ
จ้ะเขาเป็นคนดูแลจัดการเองเราก็ เราก็ไม่เคยได้ช่วยอะไรหรอก <laughs>
แต่เรา
เรา
แต่ แต่เรารู้หมดเลยนะคะ
ชารู้หมดเลยค่ะเพียงแต่ว่าไม่ได้ลงมือทำค่ะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นมะม่วงแก้วขมิ้นอร่อยมากจ้ะ
อื้อฮือ
เหลืองอร่อย ตัวนี้แล้วก็นี่ก็จะมีของมีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือ อ้อยดำเอาไว้เป็นยารักษาโรคได้ ส่วนมากอ่าจะมีชาวบ้านมาขอกันเยอะเลย เอาไปทำยาจ้ะก็จะเป็นนี่แหละ
เอาไปทำยาอะไรคะ
เอาไปต้มต้ม
อ้อยดำ
ต้มต้มไงต้มใส่ยายาหม้อบ้านเราอ่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ ตัวนี้แหละเป็นเป็นอ้อยดำ
เราเอาพันธุ์มาจากไหนคะ
อ่าอันนี้มีมีลูกค้าใจดีจะเอามาให้ต้นหนึ่งเสร็จแล้วเราก็ขยายพันธุ์ได้เราก็แจกคนเยอะอยู่
อืม สุดยอด
ใช่จะได้แบ่งปันเขาเยอะอยู่จ้ะมามาทางนี้มาเดี๋ยวจะพาไปดูทุ่งนา <coughs> ไปดูทุ่งนานิดหนึ่งทุ่งนามีแต่ทุ่งไม่มีนาไม่มีข้าว เพราะว่าข้าว <laughs> ข้าวมันน้ำท่วมหมด <laughs> จ้ะข้างๆนี้ก็จะมีนี่ใครสนใจผัก ผักอะไรผักตบใช่ไหม
ผักตบค่ะ
ผักตบ
ผักตบเอาทำอะไรคะ
ผักตบเยอะแยะมากเลย เอามาใส่ตามต้นไม้ มันจะทำให้เป็นปุ๋ย
อืม
ใช่ค่ะเขาจะทำเป็นปุ๋ยนี่ ใส่ตามต้นไม้จ้ะบริเวณนี้ก็มีแต่ ก็คือพยายามใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์เนาะ
ค่ะ
ปลูกทุกอย่างที่ที่มีพื้นที่นะ
สุดยอด
มีทั้งไม้เล็กไม้ใหญ่รวมกันจ้ะ
ดูสิคะต้นกล้วย
จ้ะต้นกล้วย
อันนี้กล้วยน้ำว้า
ใช่ค่ะ กล้วยน้ำว้ารอบๆพื้นที่มีประโยชน์หมดหมด คือสามไร่นี่มีใช้ใช้ให้เป็นประโยชน์มากเลย
สุดยอดใช่ค่ะไม่ต้องออกไปหาซื้ออะไรกินเลยนะคะ
<laughs> จ้ะ
มีของกินรอบบ้านแล้วค่ะ
ของกินเยอะแยะ ผลไม้ถึงถึงฤดูของเขานะเยอะมาก กินไม่ทันก็ได้แบ่งคนอื่นกินด้วย
ค่ะ
เพราะว่ามันเยอะเกิน อย่างปลานี่ถึงฤดูจับก็แบ่งญาติพี่น้องแบ่งเพื่อนบ้าน
อืม
ขายบ้างนิดหน่อยพอให้ได้ค่าอาหารบ้าง
ค่ะ แต่ไม่เคยพอ
<laughs> ถามเยตี้อ่ะเวลาหวานหวานปลาทีไรแบบเหมือนแย่งกันเลยอ่ะ
อือหือ
ปลาที่นี่จะอร่อย
สุดยอด
พอเลี้ยงแบบธรรมชาติ
เออ
จ้า อันนี้ก็จะมีกระท่อมเล็กๆ ไว้ข้างบ้านจ้ะอ่า วันไหนว่าไว้พักผ่อน ไว้พักผ่อนเอาไว้นั่งเล่น บรรยากาศยามยามบ่าย เวลาอากาศร้อนๆ ก็จะออกมานั่งบริเวณนี้จ้ะ มันจะเย็นสบาย
มีเปลด้วยนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้สวนหย่อมเล็กๆ ซึ่งแม่ค้าชอบ ชอบเป็นการส่วนตัวจ้ะ <laughs>
นี่นะคะ
โอเคค่ะ
บรรยากาศรอบๆ
จ้ะอันนี้อันนี้คือต้นไม้เขาเพิ่งตัดแต่งกิ่งมันยังไม่ออกดอกจ้ะ
อือฮึ
ใช่จ้ะแกเพิ่งตัดเมื่อไม่กี่วันมานี่เอง ถ้าหลังจากนี้ไปมันจะบานจะสวยกว่านี้อยู่ หน้าหนาวมาถ่ายมาอีกครั้งหนึ่งเด้อ
ได้ค่ะ
เพราะว่าหน้าหนาวที่เนี่ย ดอกไม้จะเยอะมาก
อือหือนี่นะคะบรรยากาศรอบๆร้านด้านตรงกันฝั่งตรงกันข้ามก็เป็นร้าน
ใช่แล้วค่ะ ร้านร้านค้า ร้านพรการค้า
ร้าน พรการค้าร้านพี่สาวของพี่ปุ้ยนั่นเองนะคะ
จ้ะ
อ่าขายของเบ็ดเตล็ดของชำนะคะ
ใช่ค่ะก็
แล้วก็อันนี้ ร้านพี่ปุ้ยนะคะ ศักดิ์แอนด์ปุ้ยการเกษตรนะคะอย่าลืม
จ้ะ จ้ะสนใจสนใจก็มาหาซื้อสินค้าในร้านได้นะคะแม่ค้าใจดี
ค่ะ อยากกินอะไรบอกแม่ค้าได้เลยค่ะ ดูสิคะแม่ค้าใจดี
<laughs>
พี่ปุ้ยเปิดร้านนานหรือยัง
จ้ะ อ่าเปิดที่นี่มาสิบปีแล้วจ้ะ
สิบปีแล้ว
ใช่ค่ะสิบปีละสิบปีแป๊บเดียวเอง
แป๊บเดียวเองค่ะ
<laughs> ไวมากเวลา
สิบปีแต่แม่ค้ายังเหมือนเดิมเลยนะคะ
จ้ะโอเค <laughs>
เนี่ย โอเค อย่าลืมนะคะท่านผู้ชมนะคะ ต้องการเมล็ดพันธุ์หรือสินค้าการเกษตรนะคะ มีให้คุณเลือกสรรไม่ว่าจะเป็นปุ๋ย อะไรคะ
ยาข้าวสารอาหารสัตว์รำจ้ะแล้วก็อ่าอุปกรณ์ทำมาเอออุปกรณ์จับปลาทุกชนิดจ้ะมาหาซื้อได้นะคะ
ยา ข้าวสารอาหารสัตว์ อืม แล้วถ้าเกิด
จ้ะ
เอ่อ ชาวบ้านต้องการคำแนะนำอยากปลูกนู่นปลูกนี่เหมือนพี่ปุ้ยนี้ให้คำแนะนำได้ไหม
อ๋อ ได้ค่ะก็มาคุยมาปรึกษากันได้ที่ร้านเลยจ้ะยินดีให้คำปรึกษาค่ะ
อืม อื้อฮือค่ะ
เอ่อ
ขอบคุณพี่ปุ้ยมากๆนะคะที่ เอ่อ มาเปิดร้านแล้วก็เปิดบ้านเปิดสวนให้เราได้ดูกันนะคะ ตื่นตาตื่นใจมาก ถ้าท่านผู้ชมสนใจก็อย่าลืมนะคะ
จ้ะ
มาเยี่ยมชมได้
ได้จ้ะได้จ้ะ
มาเยี่ยมชม
โอเคค่ะจ้ะ
นะคะ ก็ขอบคุณมากวันนี้ก็เราก็จะปิดรายการแล้วนะคะ
จ้ะ
อย่าลืมกดติดตาม Subscribe นะคะ ข้างๆบ้านคุณ <laughs> อันนี้เราก็ไปลุยสวนเก็บผลไม้กินกันก่อนค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ